เรามาเตรียมที่กดสลิ่มกันนะคะ เตรียมพิมพ์สลิ่มนะคะ หม้อหรือกระมังหรืออ่างก็ได้ค่ะ ที่ใส่น้ำ เก้าอี้2ตัวสำหรับอยู่บ้านคนเดียวมีใครช่วยนะคะ ท่อ PVC สำหรับสอดที่หู ของพิมพ์นะคะ เข้าไปอย่างนี้นะคะ เอาเก้าอี้2ตัวใส่น้ำไปแล้วนะคะ กระมังเนี่ย แล้วก็พอตอนเสร็จแล้วใส่เป็นน้ำเย็นๆเลยค่ะ เอาน้ำแข็งใส่ไปหน่อยก็ได้ เพื่อให้เส้นเซ็ตตัวสวยนะคะ ความสูงเนี่ยถ้าสูงมากจากน้ำมากเนี่ยเส้นมันก็จะเล็กนะคะ ถ้าใคร ทำน้ำที่กดเนี่ยค่ะฐาน ถ้าใครทำฐานเนี่ยน้ำกับตรงเส้นเนี่ยค่ะใกล้กันมาก เส้นก็จะใหญ่นะคะ อันนี้แล้วแต่เส้นเล็กเส้นใหญ่แล้วแต่ความสูงของภาชนะและน้ำที่เราใส่เข้าไปนะคะ หรือจะใช้ไม้ไผ่ก็ได้นะคะ ไม้ไผ่สอด ถ้าใครมีไม้ไผ่ก็ใช้ไม้ไผ่ นะคะ ไม่ได้ก็ใช้ท่อ PVC ค่ะ ท่อ PVC แบบนี้หรือ เหล็กก็ได้แล้วแต่สะดวกนะคะ ใช้หูมันแค่นี้เองนะคะ เราเตรียมน้ำไว้แล้ว เตรียมพิมพ์ทุกอย่างพร้อมนะคะ เราไปกวนแป้ง เรามาดูวัตถุดิบที่ทำสลิ่มกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง แป้งถั่วเขียวนะคะ ใช้ตานี้ ใครใช้ตาอื่นก็ได้นะคะ แป้งถั่วเขียวหรือแป้งสลิ่ม บางคนก็เรียกแป้งสลิ่มนะคะ มันคือแป้งถั่วเขียวนะคะ ใช้ตานี้นะคะ เราใส่แป้งเข้าไป ใส่น้ำ แช่แป้งไว้สักประมาณ 5-10 นาทีนะคะ คนให้แป้งละลาย ให้แป้งมันอิ่มน้ำก่อนนะคะ แล้วก็แช่ไว้แบบนี้สัก 5-10 นาที ใส่สีลงไปนะคะ สีไม่ต้องเข้มมากนะคะ เดี๋ยวใส่3หยดนะคะ 3หยดแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน ต้องสังเกตสีตัวเองด้วย น้ำหนักมือแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็แช่ไว้ แป้งเราแช่ได้ที่แล้วนะคะ กวนด้วยไฟ ปานกลางนะคะ ปานกลางค่อนข้างอ่อนนะ ไม่ใช่แรงนะคะ เวลากวนแป้งพวกนี้ ที่ต้องการความเหนียว ความนุ่ม ความหนึบนะคะ ให้กวนไปทางเดียวกัน จะวนตามเข็มก็ตามเข็มนะคะ จะวนทวนเข็มก็ทวนเข็ม กวนไม่นานนะคะ แป๊บเดียว กวนไปสักประมาณ 2-3 นาทีนะคะ แป้งก็จะเป็นลิ่มๆเป็นก้อนๆบ้างละ เห็นไหมคะ แป้งเริ่ม เป็นลิ่มๆเป็นก้อนๆ กวนจนแป้งสุกใสนะคะ เวลาแป้งมันสุกแล้วเนี่ย สีแป้งมันจะเข้มขึ้น ใช้กระทะอะไรกวนก็ได้นะคะ ใช้หม้อก็ได้ หรือใช้เทฟลอนก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวก ถ้ากวนไปแล้วรู้สึกว่าสีมันซีดนะคะ แล้วแต่ชอบนะ ก็สามารถเติมได้นะ ถ้าใครชอบสีออกแจ่มๆนิดนึงนะคะ เพราะสีเวลาแช่น้ำมันจะซีดอีกนิดนึง อย่าลืมนะคะ น้ำที่เตรียมที่จะกดสลิ่มนะคะ เป็นน้ำเย็นนะคะ เพื่อให้มันเย็นทันทีเส้นจะได้สวย เหนียวนุ่มนะคะ เราก็จะกวนนะจนแป้งสุกนะคะ เดือดเนี่ย ไฟปานกลางนะคะ ประมาณ 8-10 นาที ก็ใช้ได้ละ แล้วก็ปิดไฟค่ะ เตรียมไปกดเลย แป้งที่กวนร้อนๆนะคะ ใส่ลงไปในพิมพ์เลย ใส่แป้งที่กวนลงไปร้อนๆนะคะ แล้วก็กดลงไปเลย น้ำข้างล่างเป็นน้ำเย็นนะคะ ใช้น้ำเย็นจัดๆนะคะ เส้นจะได้เซ็ตตัวเร็ว เดี๋ยวน้ำแข็งใส่ไปนิดหน่อยก็ได้ กดลงไปแรงๆเลยค่ะ นิ่งๆ แช่ในน้ำเย็นสักประมาณ 5 นาทีนะคะ แล้วก็ช้อนขึ้นมาให้เส้นเซ็ตตัว ต่อมาเรามาทำในส่วนของกะทินะคะ ใส่ลงไปเลย น้ำตาลทราย เกลือ เราใช้เกลือสมุนถ้าหากใครใช้ เกลือผงขาวๆนะคะ ก็ลดจำนวนลงได้แล้วแต่ความเค็มนี่อยู่ที่ความชอบนะคะ ความหวานก็เหมือนกัน ชอบหวานมากกว่านี้ก็เพิ่มน้ำตาลได้ ชอบหวานน้อยกว่านี้ก็ลดได้นะคะ ความหวานความเค็มเพิ่มลดได้ตามใจชอบนะคะ ใส่ใบเตยลงไปสักใบสองใบนะคะ ตัดเคี่ยวไปกับน้ำกะทินะคะ ถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ใส่ลงไป ล้างให้สะอาดนะคะ ตัดเป็นท่อนใส่ลงไป ใครใช้กะทิสดนะคะ คนตลอดนะ ไฟไม่แรงนะคะ ไฟกลางๆไปเรื่อยๆนะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะ ถ้าไฟแรงกะทิจะแตกมัน แล้วก็เป็นริมๆลูกๆด้วย ถ้าเป็นกะทิสดนะคะ ไฟกลางคนไปเรื่อยๆ เพื่อไม่ให้กะทิเป็นก้อนเป็นริมๆนะคะ ใครชอบกลิ่นมะลิก็ใส่กลิ่นมะลินะคะ ตอนนี้เราเคี่ยวเสร็จแล้วเราจะไปอบควันเทียนที่ตัวของกะทิ พอกะทิเย็นแล้วเราจะไปอบควันเทียนนะคะ แต่ถ้าหากใครไม่ชอบกลิ่นควันเทียนก็ใช้กลิ่นกะทิสดๆนี่แหละค่ะ ไฟกลางนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ แล้วก็คนเพื่อไม่ให้กะทิมันเป็นลูกๆก้อนๆนะคะ มันจะไม่น่าทาน กะทิเราเดือดแล้วนะคะ น้ำตาลก็ละลายหมดแล้วนะคะ ปิดไฟเลย รอกะทิเย็นแล้วเราจะไปอบควันเทียนนะคะ ต่อไปเราจะมาดูวิธีอบควันเทียนกันนะคะ เทียนอบ สำหรับอบขนมนะคะ มันจะมีต่างหากไม่ใช่เทียนไขนะ มันเป็นเทียนรูปตัวยูอะค่ะ อันนี้พอใช้งานแล้วเนี่ยมันจะมีรอยไหม้นะคะ มันจะมีเขม่าอยู่นะคะ เราก็ใช้กรรไกรตัด ตรงนี้ออกไปนะคะ ตรงเขม่ามันเนี่ยออกไปเลย ให้เหลือแต่ไส้เทียนนะ หนีบๆออกไป ส่วนที่เป็นเขม่าดำๆนะคะ ถ้าใครซื้อใหม่ก็ไม่มีปัญหานะคะ จุดได้เลย แต่เนี้ยเทียนที่ผ่านการใช้แล้วเนี่ย มันจะมีเขม่าเทียนอยู่ ขี้เถ้านะคะ ออกให้หมดเลย มันจะได้จุดง่ายนะคะ แล้วจะได้ไม่เหม็นควันด้วย เรียบร้อยนะคะ เราก็เตรียมภาชนะที่มีฝาปิดสนิทนะคะ จะเป็นหม้อเป็นอะไรก็ได้นะคะ เอากะทิของเราใส่ลงไปในหม้อนะคะ มีที่ว่างสำหรับวางเทียนด้วย จุดเทียน ถ้าเราเขี่ยที่เทียนออกไปแล้วเขม่ามันจะจุดติดง่ายนะคะ จุดแค่ไหนถึงจะพอ แค่ไหนถึงจะรู้ว่าได้แล้ว ให้ไส้เทียนเป็นสีแดงๆนะคะ แล้วก็ ให้ไฟเนี่ยลามไปกินเนื้อเทียนด้านนอกด้วย เพื่อให้ได้กลิ่นนะคะ ถ้าได้เฉพาะไส้เทียนไม่มีเนื้อเทียนโดนไหม้ น้ำตาเทียนยังไม่ทันไหลเลยเนี่ย มันก็จะได้กลิ่นแต่ควัน ได้กลิ่นควันอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้กลิ่นความหอม อบนานแค่ไหนอยู่ที่ความชอบนะคะ ใครไม่ชอบกลิ่นควันเทียนก็ไม่ต้องอบ ใครชอบก็อบ 30 นาที 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงแล้วแต่ ชอบกลิ่นมากก็อบนานหน่อยนะคะ ลามเนื้อเทียนเรียบร้อยแล้วนะคะ เทียนละลายได้กลิ่นละ เราก็จะดับ นะคะ แล้วปิดให้สนิทนะคะ สลิ่มของเราพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ตักน้ำเชื่อมใส่เลยค่ะ น้ำเชื่อมกะทินะคะ ใส่น้ำแข็งลงไปแล้วเนี่ย กะทิมันจะขาวขึ้นมาอีกนะคะ ดูความขาวของกะทินะคะ พอโดนความเย็นของน้ำแข็งมันจะขาวขึ้น สีนี้แล้วแต่ชอบนะคะ ใครจะชอบสีเข้มมากเข้มน้อย เรียบร้อยแล้วค่ะ